สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ฟ้าลมพี่น้อง เปียกหมดนะ เอฟ ซี สาดเข้ามานะคะคุณนะ สาดเข้ามาเปียกหมดเลยโอ้วันนี้ตกหนักจริงๆนะคะ คุณนะ เมื่อนี้ตกอลีพี่น้องเอ้ยบ่แม่นตกเด่นๆ แถวนี้เปียกหมดเลย ทั้งฝนทั้งลมเลย เมื่อกี้ลมแรงมากๆเลยนะ เอฟ ซี นะคะทั้งฝนทั้งลมดูต้นมะม่วงป้าสานะคะ โอ้ยอย่าว่าเด้อสิหักอีกนะ มะม่วงก็ยังเหลืออยู่ประมาณ ประมาณสิบลูกได้นะคะต้นนี้เนาะมันยังไม่แก่นะป้าสาก็เลยยังไม่เก็บนะ อ่ะนี่ก็เก็บกินสมอยู่เรื่อยนะคะ โอ้ยลม วันนี้ตกหนักจริงๆนะคะ ตกหนักแล้วก็ตกนานด้วยนะคะ แมลงอึ่งสิบ่ออกบ่ ถ้าฝนตกหนักนะอึ่งก็จะออกนะ เอฟ ซี นะถ้ามีน้ำขังนะคะ ตามอ่าสระตาม นานะคะ มีน้ำขังนะอึ่งมันก็จะออก โอ้ หยุดแล้วหยุดแล้ว สงบแล้วนะคะ โอ้เปียกเบิดบาดนี่โอ้ นอนเบิ่งฝนตกบาดนี่ลุงเสือบ่เคยเห็นฝน ไฟก็ดับเรียบร้อย
เออดับย้อนกับดับคนแห้งไป
<laughs>
รอทั้งนี้
เอา สำรวจสถานการณ์ เอฟ ซี นะหลังจากฝนหยุดตก <laughs> หลังจากฝนหยุดตกบ้านก็เปียกเบิดนะคะพี่น้อง พูดนะ ฝนสาดมาเปียกเบิดเลยนะเพราะว่าไม่มีกันสาดนะ
เขาคุณแย้รถมันมาเขาสาดขาน้ำเนี่ย
<laughs> โอ้ยอย่าไปจอดกลางฝนเลยบ่ น้ำเต็มหน้าบ้านเลยนะ โอ้ วันนี้ตกจริงๆนะพี่น้องไม่ได้ตกเล่นๆเลยนะคะ น้ำในนาก็จะมีเลยนะคะ พูดนะ น้ำให้นาก็เห็นแวบๆอยู่นะคะ ตกแบบสะใจไปเลย นี่ดูสภาพบ้านนะคะ เอฟ ซี ฝนสาดเข้ามาเปียกหมดเลยนะคะ ระวังได้นี่ลื่นคือกันเด้ ขนาดกระเบื้องเอาแบบไม่ค่อยลื่นนะ เอฟ ซี หน้าบ้านเนาะเอาแบบหยาบๆนะ ก็ไม่เชิงลื่นเชิงหยาบนะคะ โอ้ น้ำเต็มเลยพี่น้อง เมื่อวานไม่ตกหนักขนาดนี้นะคะ ตกแป๊บเดียววันนี้ตกโอ้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลย เปียกนะคะน้ำไหลทางเลยพี่น้อง โอ้ย บอนสี <laughs> น้ำเต็มพอนะ อืมพี่ น้ำให้หน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ไหลออกนี่เลยนะ เนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางน้ำไหลนะคะมันก็จะไหลลงไปพุ่นละ ให้หน้านะคะ เอฟ ซี นี่จะทะลุออกตรงนี้นะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะอัดไว้ให้มัน ไหลมาใส่ต้นพริกนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่มีทีท่าว่าจะหยุด โอ้ลมแบบต้นไม้นี่เอ็นไปหมดเลยนะ เอฟ ซี นะคะ มะม่วงเขียวเสวยบอลนเพราะฝนตกหนักปานนี้ มันยังไม่แก่ดีนะ เพิ่งจะเริ่มเหลืองๆในภาษาก็เลยยังไม่อยากเก็บนะ <laughs> ลุงเสือบอกจะเอารถถอยรถไปจอด ล่างใส่ฝนเลยเหรอ กล้าล่างอยู่ว่าฟ้าร้องนะ ฟ้าร้องก็ไม่กล้าคือกันนะ โอ้ ตกจริงไม่ได้ตกเล่นนะคะนี่ค่ะน้ำหน้าบ้านเต็มเลยใน เอฟ ซี เนาะ <coughs> นี่ สภาพระเบียงหน้าบ้านนะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอให้มันหยุดตกก่อนเนาะแล้วค่อยถูนะ ถูตอนนี้มันก็จะ ตกมามันก็จะสาดเข้ามาเปียกเหมือนเดิมนะคะ โอ้ ของแท้ของแท้ พี่น้องเอ๋ย นึกว่าต้นไม้จะล้มซะแล้วนะคะ ลมอย่างแรงเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ